คนหล่อมาเชียร์ หนุ่มคนดังโผล่ให้กำลังใจลิซ่าBLACKPINK เห็นแล้วเซอร์ไพรส์เลย เรียกได้ว่าจบลงไปแล้วล่ะค่ะสำหรับคอนเสิร์ต BLACKPINK รอบสุดท้ายของสี่สาว BLACKPINK ที่จัดขึ้นณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ หลังจากที่เดินสาย World Tour กันมาตั้งแต่ปี 2022 โดยคอนเสิร์ตนี้สี่สาวจีซูโรเซ่เจนี่ และลิซ่าก็ได้กล่าวขอบคุณแฟนๆทั้งน้ำตา พร้อมกับเอ่ยคำสัญญาชวนลุ้นว่า BLACKPINK จะมีโชว์ที่ cool มากขึ้นในอนาคต ล่าสุด คุณแม่ของลิซ่าก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความประทับใจ หลังนักร้องนักแสดงหนุ่มคนดังของเกาหลี อย่างฮงซอกเพนทากอน ก็ได้เข้ามาให้กำลังใจลิซ่าด้วย คุณแม่ของลิซ่าจึงออกมาโพสต์เลยว่า ขอบคุณมากครับ มาให้กำลังใจสาวๆ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพดีๆที่ทำหลายคนยิ้มตามเลยล่ะค่ะ เชื่อว่าคนในวงการเดียวกัน จะเป็นเพื่อนกัน หรือคอย support กันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะคะ ยังไงก็ขอให้สาวๆ BLACKPINK ของเรา เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปเลยเนอะ